สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะ กับห้องเรียนครูอัมพิกาและครูฮานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะในเรื่องของรู้จักคำนำเรื่องนะคะในบทที่สองนะคะวันนี้เราเข้าสู่บทที่สองกันแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนคำในรู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ เริ่มคำแรกนะคะ ภูผา สะกดว่า พออูภู ผออาผา ภูผา สะกดตามคุณครูด้วยนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา คำต่อไป พ่อ สะกดว่า พออพอ พอไม้เอก พ่อ สะกดตามคุณครูนะคะ พออพอ พอไม้เอก พ่อ คำต่อไป แม่ สะกดว่า มอแอแม่ แม่ไม้เอก แม่ สะกดตามคุณครูด้วยนะคะ มอแอแม่ แม่ไม้เอก แม่ คำต่อไปนะคะ หา หออาหา สะกดตามคุณครูด้วยนะคะ หออาหา เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ ในรูปนี้นะคะมันจะมีอยู่สองคำด้วยกันนะคะนักเรียน คำแรกคือคำว่าให้ ให้ หอไอไห ไหไม้โท ให้ อีกครั้งค่ะ หอไอไห ไหไม้โท ให้ คำที่สองคือคำว่า ได้ ได้ ดอไอได ไดไม้โทได้ อ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ดอไอได ไดไม้โทได้ เก่งมากค่ะ คำต่อไป ดีใจ สะกดว่า ดออีดี จอไอใจ ดีใจ สะกดตามคุณครูด้วยนะคะ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ คำต่อไป ดูแล ดูแล สะกดตามคุณครูด้วยนะคะ ดออูดู ลอแอแล ดูแล อีกครั้งนะคะ ดออูดู ลอแอแล ดูแล คำต่อไปนะคะคำว่ารัก รัก รออะกอรัก อีกครั้งนะคะ รออะกอรัก เก่งมากค่ะ ค่ะจากที่เราได้ฝึกสะกดคำนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะอ่านและให้นักเรียนอ่านตามโดยไม่ต้องสะกดนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าโอเคและพร้อมกันแล้วเราไปกันเลยนะคะคำแรกภูผา อ่านตามคุณครูค่ะ ภูผา อีกครั้งค่ะ ภูผา พ่อ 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 แม่ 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 เก่งมากค่ะ หา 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 ให้ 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 ได้ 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 ดีใจ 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 ดูแล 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 รัก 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 เก่งมากค่ะ นักเรียนก็อย่าลืมไปฝึกอ่านและฝึกสะกดคำกันนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดคาบเรียนแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ ฝึกทั้งฝึกอ่านและฝึกสะกดนะคะ แล้วเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ